สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้ครูจุ้มจะมาสอนในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน่วยที่ 1 ร่างกายของเรานะคะ หัวข้ออาหาร สารอาหารและพลังงาน ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องธงโภชนาการ และข้อปฏิบัติในการรับประทานอาหารตามโภชนบัญญัติ 9 ประการ ตัวชี้วัดว 1.2 ป 6/2 บอกแนวทางในการเลือกรับประทานอาหารให้ได้สารอาหารครบถ้วน ในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศและวัย รวมทั้งความปลอดภัยต่อสุขภาพ ว 1.2 ป 6/3 ตระหนักถึงความสำคัญของสารอาหาร โดยการเลือกรับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน ในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศและวัย รวมทั้งปลอดภัยต่อสุขภาพ คำถามสำคัญ นักเรียนมีวิธีดูแลสุขภาพร่างกายตามหลักโภชนาการอย่างไร นักเรียนคิดว่าคนส่วนใหญ่รับประทานอาหารครบ 5 หมู่หรือไม่ คำตอบคือครบนะคะ นักเรียนมีวิธีดูแลสุขภาพร่างกายตามหลักโภชนาการอย่างไร รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ตามสัดส่วนที่เหมาะสม ให้นักเรียนนะคะร่วมกันสังเกตภาพธงโภชนาการ แล้วร่วมสนทนาเกี่ยวกับประเภทอาหารและสัดส่วนปริมาณอาหารตามธงโภชนาการ ธงโภชนาการคือภาพจำลองสัดส่วนอาหารที่แนะนำให้คนไทยบริโภคใน 1 วัน โดยกำหนดเป็นภาพธงปลายแหลม เพื่อให้เห็นแนวทางการบริโภคอาหารจากมากไปน้อยเป็นสัดส่วนกัน อันนี้คือธงโภชนาการนะคะ จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมหัวกลับนะคะ ฐานจะแหลมนะคะ ส่วนยอดเนี่ยนะ ส่วนยอดจะมีขนาดใหญ่นะคะ จะแบ่งเป็น 4 ชั้นนะคะ ชั้นที่1เนี่ยมีพื้นที่เยอะที่สุดเลยนะคะ หมายความว่าเรากินได้มากที่สุดนะคะ ปริมาณที่เราจะกินเนี่ยต่อวันเนี่ยเรากินได้มากที่สุดนะคะ มาดูชั้นที่1นะคะ ชั้นที่1จะเป็นกลุ่มข้าวแป้ง รับประทานปริมาณมากที่สุด ให้สารอาหารหลักคือคาร์โบไฮเดรต เป็นแหล่งพลังงานหลัก และควรเลือกชนิดที่ขัดสีน้อย เช่นข้าวกล้อง ชั้นที่2นะคะ กลุ่มผักและกลุ่มผลไม้ รับประทานปริมาณมากรองลงมา ชั้นที่3 กลุ่มเนื้อสัตว์ ถั่ว ไข่ และกลุ่มนม รับประทานปริมาณพอเหมาะ เพื่อให้ได้โปรตีนคุณภาพดี เหล็กและแคลเซียม ชั้นที่ 4 กลุ่มน้ำมัน น้ำตาล เกลือ รับประทานแต่น้อยเท่าที่จำเป็น ข้อปฏิบัติในการรับประทานอาหาร โภชนบัญญัติคือข้อแนะนำในการรับประทานอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการมี 9 ข้อดังนี้ ข้อปฏิบัติในการรับประทานอาหารตามโภชนบัญญัติ 9 ประการ 1. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลาย 2. รับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก 3. รับประทานพืช ผัก และผลไม้เป็นประจำ 4. รับประทานปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ด 5. ดื่มน้ำให้เหมาะสมตามวัย 6. รับประทานอาหารที่มีไขมันแต่พอควร 7. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหวานจัดและเค็มจัด 8. รับประทานอาหารที่สะอาดปราศจากสิ่งปนเปื้อน 9. งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ต่อไปเป็นงานที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปธงโภชนาการพร้อมคำอธิบาย ลงในกระดาษ A4 ตกแต่งให้สวยงาม งานนี้นักเรียนสามารถสืบค้นจากแหล่งเรียนรู้อื่นๆได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเอาตามสไลด์นี้ก็ได้นะคะ ให้นักเรียนสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต หรือจากในหนังสือก็ได้ค่ะ ในวันนี้ครูจุ้มก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ